10 อันดับดาวเคราะห์ที่แปลกที่สุดในจักรวาล ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ ไม่ใช่มีแค่ดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์พุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ที่เรารู้จักกัน เพราะนอกจากระบบสุริยะของเรา ยังมีดวงดาวแปลกๆอยู่อีกมากมายมหาศาลยิ่งนัก และดวงดาวที่เราจะนำมาให้ชมต่อไปนี้ จะแปลกจนคุณนึกไม่ถึงอย่างแน่นอน อันดับที่ 10 HD 106906b เชื่อกันว่าเป็นดาวเคราะห์ที่เปล่าเปลี่ยวที่สุดในจักรวาล เพราะระยะห่างของมันกับดาวดวงอื่นอยู่ห่างกันถึง 20 เท่า ของระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์และดาวเนปจูน ซึ่งนั่นคือระยะทาง 60,000 ล้านไมล์ อันดับที่ 9 TrES-2b ดวงดาวขนาดพอๆกับดาวพฤหัสที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดวงดาวที่มืดมนที่สุดในจักรวาล หรือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นดวงดาวแห่งแบล็คโฮลก็ว่าได้ เพราะมันเป็นดวงดาวที่ดูดซับแสงสะท้อนจนน้อยกว่า 1% ดาวพฤหัสสะท้อนแสง 33% ส่วนเหตุผลที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ เนื่องจากชั้นบรรยากาศของมันอาจมีสารเคมี หรือส่วนผสมของสารบางอย่างที่ยังไม่ถูกค้นพบ อันดับที่ 8 PSR B1620-26b หรือ Methuselah ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสประมาณ 2.5 เท่านี้ มีอายุเก่าแก่มากที่สุดที่มนุษย์เคยรู้จักมา โดยคาดว่ามันมีอายุราวๆ 1.3 หมื่นล้านปี ซึ่งเกิดมาทีหลังการเกิดบิ๊กแบงที่เป็นจุดกำเนิดจักรวาลเพียง 1,000 ล้านปีเท่านั้น ซึ่งชื่อ Methuselah นี้เป็นชื่อของบุคคลที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดที่อ้างมาจากคัมภีร์ไบเบิลที่มีการบันทึกไว้ว่าเขามีอายุถึง 969 ปีเลยทีเดียว อันดับที่ 7 HD 209458b หรือ Osiris ดาวดวงนี้ที่มีฉายา Osiris หรือเทพแห่งนรกของชาวอียิปต์เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสประมาณ 30% อุณหภูมิของดาวดวงนี้จะอยู่ราวๆ 1,000 องศาเซลเซียส ความร้อนและความกดอากาศบนดาวที่เต็มไปด้วยก๊าซแห่งนี้ ส่งผลให้เกิดการระเหยของก๊าซจำนวนมากมายหลายชนิดบนชั้นบรรยากาศ รวมถึงไอน้ำอีกด้วย และดาวดวงนี้ยังเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกนอกระบบสุริยะ ที่พบชั้นบรรยากาศปกคลุม อันดับที่ 6 CoRoT-7b ดาวเคราะห์หินนอกระบบที่โคจรรอบดาวฤกษ์CoRoT-7 อยู่ในกลุ่มดาวยูนิคอร์นซึ่งอยู่ห่างจากโลกราว 489 ปีแสง ดาวเคราะห์นี้มีอุณหภูมิบนพื้นผิวสูงถึง 2,200 องศาเซลเซียส ในขณะด้านมืดของดาวดวงนี้ยังมีอุณหภูมิถึง 176 องศาเซลเซียส และด้วยสภาพอากาศเช่นนี้ จึงทำให้เกิดฝนหินที่จะกลายเป็นของเหลวทันทีที่ตกถึงพื้น อันดับที่ 5 HAT-P-1 ดาวแก๊สขนาดยักษ์ที่มีขนาดครึ่งหนึ่งของดาวพฤหัสนี้ มีน้ำหนักพอๆกับจุกก๊อกปิดขวดไวน์เท่านั้น ด้วยน้ำหนักขนาดนี้ทำให้มันสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้สบายๆ นอกจากนี้ดาวดวงนี้ยังทำให้นักดาราศาสตร์ต้องงุนงงกันอีก เพราะขนาดของมันเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยคำนวณไว้ถึง 25% ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์คิดไว้อีกด้วย อันดับที่ 4 55 Cancri e ดาวเคราะห์ฉายา Super Earth นี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกราวๆ2เท่า และมีอุณหภูมิสูงถึง 2,148 องศาเซลเซียส แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ นักดาราศาสตร์เชื่อว่าดาวเคราะห์หินดวงนี้ ส่วนใหญ่มีส่วนประกอบของคาร์บอนที่กลายเป็นเพชรและแกรไฟต์ซึ่งหากนับมูลค่าของเพชรบนดาวดวงนี้ มันจะมีมูลค่าสูงถึง 74 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2.66 พันล้านล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งนิตยสาร Forbes ได้อ้างว่าเพียงมูลค่า 0.182% ของดาวดวงนี้ ก็สามารถปลดหนี้ให้รัฐบาลทั้งโลกได้เลย อันดับที่ 3 J1407b หากคุณคิดว่าดาวเสาร์มีวงแหวนที่ยิ่งใหญ่ตราการตาแล้วก็ แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักดาวดวงนี้ เพราะมันมีวงแหวนที่ใหญ่กว่าดาวเสาร์ถึง 200 เท่า ซึ่งถ้าสมมุติว่าดาวเสาร์มีวงแหวนขนาดนี้แล้วก็จะทำให้มนุษย์เห็นวงแหวนของดาวเสาร์ใหญ่กว่าพระจันทร์เต็มดวงสีอีก อันดับที่ 2 VFTS 102 ในขณะที่โลกมีความเร็วในการหมุนรอบตัวเองอยู่ที่ 1,670 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้สามารถหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูงถึง 2 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดในจักรวาล ด้วยความเร็วในการหมุนที่สูงขนาดนี้ทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลางมหาศาล ก่อให้เกิดแรงเหวี่ยงแผ่ดาวให้แบนกว้างออกจนดาวมีลักษณะเหมือนจาน อันดับที่ 1 Gliese 436b ดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกราว 20 เท่านี้ ที่โคจรห่างจากดาวฤกษ์ของมันเพียง 4.3 ล้านไมล์ จนทำให้ดาวดวงนี้มีความร้อนสูงถึง 438 องศาเซลเซียส แถมดาวดวงนี้ยังมีน้ำแข็งอยู่อีกมากมาย ลองนึกถึงสภาพดวงดาวที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งที่ลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมน้ำแข็งโดนไฟถึงไม่ละลาย นั่นก็เพราะดวงดาวนี้มีแรงดึงดูดอันมหาศาล ที่ส่งผลให้โมเลกุลของน้ำไม่สามารถระเหยออกไปได้ และถูกบีบอัดอยู่ในรูปน้ำแข็งแบบนั้นนั่นเอง ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ